1 2 3เฮ้ยใส่ไปแล้วนะครับไปแล้วโอ้ สวัสดีครับพี่นุจากช่อง classicnu ครับวันนี้พี่นุมีของเล่นใหม่มารีวิวนะครับของเล่นจากร้าน daiso นะครับซึ่งร้านนี้นะครับเขาก็จะมีของเล่นแล้วก็ของใช้แบบในราคาถูกนะครับก็คือ60 บาทนะครับและของที่พี่นุจะมารีวิวในวันนี้ก็คือนี่ครับ bath bomb หรือว่าระเบิดอาบน้ำนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกพี่นุนะครับว่าจะเอามาอาบน้ำในสระน้ำเป่าลมนะครับแต่ว่าพี่นุไปถึงร้านแล้วมันมีแค่2แบบนะครับตอนแรกพี่นุกะว่าจะซื้อมาเยอะๆนะครับแต่พอมันมีแค่2แบบไปอาบในสระน้ำเป่าลมมันก็น่าจะน้อยเกินไปนะครับแล้วก็ไม่น่าจะสนุกวันนี้พี่นุก็จะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับซึ่งลูกนี้พี่นุกะจะใส่ในน้ำเปล่าให้ดูนะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับแล้วก็อีกลูกนึงเนี่ยพี่นุว่าจะใส่ในน้ำโค้กนะครับดูว่าถ้าใส่ในน้ำโค้กแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูซองแรกกันก่อนนะครับซองแรกนะครับมันจะเป็นซองสีแดงนะครับแล้วก็มีรูปรถนะครับลองจับดูเนี่ยมันจะเป็นกลมๆนะครับคิดว่า ไอ้รถเนี่ยน่าจะเป็นของที่อยู่ข้างในนะครับตอนที่ระเบิดอาบน้ำมัน ระเบิดออกหมดแล้วนะครับน่าจะเป็นของเล่นข้างในนะครับหน้าซองมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็น ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วก็จะมีข้อมูลภาษาไทยบอกว่า วิธีใช้เทลงน้ำอุ่นในอ่างอาบน้ำเพื่อแช่น้ำนะครับนี่ราคา60 บาทนะครับซองนี้จะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็มีรูปการ์ตูนผู้หญิงนะครับด้านหน้าก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับด้านหลังก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละครับแล้วตอนนี้พี่นุก็เอาน้ำเปล่านะครับแล้วก็น้ำโค้กมาแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะลองเอาระเบิดอาบน้ำนะครับใส่ไปที่ ระเบิดอาบน้ำนี่นะครับใส่ไปที่น้ำเปล่านะครับแล้วก็ใส่ไปที่โค้กนะครับ อย่างละอันนะครับแล้วดูว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็สำหรับขวดโค้กนะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันน่าจะใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่นุจะตัด ประมาณตรงนี้นะครับปากขวดมันนะครับให้ไอ้ลูกระเบิดอาบน้ำใส่ลงไปได้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูลูกแรกกันเลยดีกว่านะครับพี่นุจะเอาลูกแรกใส่น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่นุจะลองแกะดูนะครับ โอ้ตอนนี้ได้มันมาแล้วนะครับมันจะเป็นลูกกลมๆนะครับมันจะมีพลาสติกบางๆหุ้มไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับ แกะยังไงเนี่ย น่าจะพอดึงได้นะครับ นี่แล้วตอนนี้พี่นุก็ได้ลูกระเบิดอาบน้ำมาแล้วนะครับ กลิ่นมันจะหอมมากนะครับลูกนี้มันจะเป็นสีเขาเรียกสีอะไรอะสีเหมือนสีไข่อะ อ่อนๆนะครับเดี๋ยวพี่นุจะลองหย่อนเข้าไปแล้วนะครับ1 2 3ไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้ฟองมันเต็มเลยนะครับ เหมือนแตกฟองมันขึ้นมาเต็มเลยนะ ข้างบนน้ำมันก็จะเป็นน้ำเดือดๆนะครับ ตอนนี้มันกำลังแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้น้ำมันเริ่มเป็นสีส้มแล้วนะครับมันมีกลิ่นหอมมากด้วยนะครับกลิ่นหอมเต็มเลยนะครับตอนนี้บนน้ำเนี่ยมันจะเป็นน้ำเดือดๆขึ้นมาด้วยนะครับเห็นไหมฮะ สุดยอดเลยครับ มันหอมด้วยหอมมากๆเลยอ่ะโอ้น้ำมันเป็นสีส้ม เข้มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ด้านล่างอ่ะ มันเหมือนฟองมันแตกขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่ามันมองเห็นไอ้ลูกข้างล่างปะมองเห็นไหม นี่ครับโอ้โหเห็น ดูนะครับ ตอนนี้มันเริ่มเห็นของเล่นแล้วอ่ะแล้วมันก็ฟองมันก็ยังแบบแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ของเล่นมันเป็นสีแดงๆนะซองนี้มันเป็นซองอะไรอ่ะซองรถ เนี่ยเราเริ่มเห็นสีแดงๆแล้วนะ เฮ้ยเหมือนจะเห็นล้อแล้วอ่ะ เฮ้ยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเฮ้ยของเล่นมันพอหมดแล้วของเล่นมันก็ลอยขึ้นมาเลยอ่ะ มาแล้วเห็นไหม โอ้เห็นรถไหมอ่ะ หยิบเลยนะ เฮ้ยมันยังไม่หมดอ่ะมันยังไม่หมดมันยังไม่หมดข้างนี้มันยังไม่หมด น้ำมันหอมมากเลยอ่ะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราได้รถแล้วนะครับ นี่รถนะครับคันเล็กมากคันเล็กนิดเดียว นี่อันนี้เป็นซองรถนะครับซองแรกเห็นรถกันไหมเอ่ยนะครับน้ำใสๆที่เราเมื่อกี้ที่เราเทลงไปนะครับมันก็กลายเป็นน้ำสีส้มนะครับ นี่ถ้าเราใส่อ่างอาบน้ำนะครับน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้เลยมีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นสีส้มนะครับโอเคสำหรับน้ำเปล่านะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับแล้วนี่ก็คือของเล่นที่ได้จากซองรถรูปรถเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองกับน้ำโค้กกันเลยครับ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งซองกันเลยนะครับเราก็จะใส่กับน้ำโค้กนะครับดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะพุ่งหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเราเอาเมนทอสหรือเบกกิ้งโซดาใส่เข้าไปนะมันพุ่งเลยนะพี่นุก็จะตัดขวดโค้กไว้แล้วนะครับนี่ครับเพื่อที่จะให้ไอ้ลูก bath bomb นี่นะครับมันใส่เข้าไปได้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาขวดนี้แล้วก็เทเข้า ขวดที่ตัดไว้ก่อนเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพี่นุจะเทค่อยๆเทนะครับ เอาละครับตอนนี้มันก็เต็มแล้วนะครับที่พี่นุตัดไว้นะครับ ที่เราก็จะเอาระเบิดอาบน้ำนะครับใส่ไปในขวดโค้กนะครับเดี๋ยวมาฉีกกันเลยนะครับ โอ้นะครับแล้วลูกของ bath bomb นะครับมันก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกกันก่อนนะครับ โอ้โหลูกนี้หอมกว่าลูกแรกอีกอ่ะมันเป็นสีชมพูอ่ะ ตอนนี้พี่นุก็จะเอาระเบิดอาบน้ำนะครับใส่เข้าไปในขวดโค้กนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ 1 2 3เฮ้ยใส่ไปแล้วนะครับไปแล้วโอ้สุดยอดโอ้โห เฮ้ยตอนนี้มัน ฟองมันไหลเต็มเลยอะ เฮ้ย สุดยอดมากครับ โอ้โห ฟองมันเต็มเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าฟองโค้กมันมีตั้งแต่ก้นขวดถึงข้างบนเลยฟองมันกำลังขึ้นอยู่ด้านล่างนะส่วนโค้กนะหายไปเกือบครึ่งขวดแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเรา เมื่อครั้งที่แล้วตอนที่เราทำกับน้ำเปล่านะครับพอมันฟองมันฟู่หมดแล้วอ่ะ ของเล่นมันก็จะลอยมาเองนะครับ ตอนนี้มันมีเสียงด้วยนะครับ โอ้กล้องลองมาดูด้านบนดิด้านบนมันแบบว่า มันมีเสียงซ่าขึ้นมา เหมือนเสียงไอน้ำตกเลยอะ ตอนนี้มันยังไม่หยุดนะครับตอนนี้เหมือนน้ำโค้กอะมันเริ่มเปลี่ยนสีไปในทางสีแดงๆด้วยนะ โอเค เฮ้ยตอนนี้เหมือนเสียงมันแรงขึ้นแรงขึ้นนะ แต่คิดว่าเนี่ยฟองมันเริ่มขยับแล้วมันน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้เราเริ่มเห็นของเล่นแล้วนะครับมันเป็นรูปโดนัทเหมือนข้างซองนะครับเห็นไหมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แล้วตอนนี้คิดว่ามันใกล้หมดแล้วเพราะมันลอย โอ้มันยังไม่หมดดีเลยนะนี่นะครับมันยังเหลือไอ้ที่เป็นฟองแล้วติดหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วนะครับและนี่ก็คือของเล่นที่อยู่ในระเบิดอาบน้ำซองสีชมพูนะครับจากร้าน daiso 60นะครับ เป็นโดนัทสีชมพูนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวระเบิดอาบน้ำนะครับทดลองในน้ำเปล่าแล้วก็น้ำโค้กนะครับถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วกดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ช่วยกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุทำวิดีโอใหม่ๆออกมาอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นุก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ